โอ้
แตกแต่เจ้านะ
ตัวเดียวโคโลแล้ว
ข่อยเริ่มลงเจ้า
เอา
เอา
เอ้า
โอ้
มันออกแล้วข่อยค่อยมาลง
โอ้ย
นั่งอยุเปน่ะ
เงือดไหล
ข่อยลงบ่หมด
นั่งอยุเป
หลายหลาย
ข่อยลงไปฮอดแม่
เยียบหลายโพด
แคนแคนเลย
ดวง
บ่
เออ เลขออกแล้วปาดคนนั่งอยู่อยู่ใส่ว่าซั่น
เออ
ไปเบิ่งปาด
กินกินใส่กรอกกะลาบอะนะมื้อนั้นน่ะ
คิดพ้ออันบ่
แปดหกห้า ขอยไปเบิ่งคลิปข่อยเด้อว่า เสีย เสียดายลืมลง ลงบ่ทัน
<laughs> โอ้ย
อืม อืม
อุ้ย
ขาดสิดังว่าติเจ้
หลายเนาะ
ได้มาแต่ใส่เลขแปดหกห้านะ
ไปโลหะ
ครับ
โอ้ยมือนั่นมานี่มาเถียงกับน้องลิตา
เออ
ครับ
มือนั่น น้องลิตาก็ว่าแปดหกแปดหกอยู่ เจนุก็ว่าหกหาหกหาอยู่ผู้เดียว
เจ้าว่าตัวใด
เถียงกัน
เออ
เถียงกันไปเถียงกันมา
เลยเอาไปคืดติบัดนี้
ก็เลยเอาไปขึ้น เอาแปดมาใส่เลย
อืม
เป็นสามโตเลย
ได้เทิงของลีตาได้เทิงของเกนุชแม่นบ่คันถือก็ได้
แมน เอามันสามโตไปเลย ก็เลยตัดสินใจ แปดหกหาเลย
ป๊าดเจ้าคือแม่นคักแม่นแน่เนาะ
มือนั่นน่ะ ไม่ก็เลยว่าโอ๊ยพอเถียงกันกับน้องเนาะกับหลานเนาะ
เออ
มันว่าโอ๊ยหรอก
น้องลีตาซึมเศร้าเลยติงวดนี้
ซึมเศร้าแล้วมึงว่านี่แหมจิตตกแหม
บ่สู้ยาย
เออว่าสู่ยาย
เพิ่นเพิ่น
พอท่ากันเด้
เพิ่นบ่จะคุยกับเจนุชแหม
เออ
สงสัย เป็นเพิ่นบ่ชื่นบานแหม
เออ เจนุชฉลาดกว่าเอาร่วมกันเลย
แม่น
ตึกรับ นี่ล่ะคนดวงดีนั่งซื่อก็ถือเลขเนาะ
ก็ยังไว้มันอยู่นำดวงอีหลี
จะมันคักแม่นแน่เนาะเจ้าคือแม่นคักโพด
เออแต่ขอเบิ่งอีกรอบแหน่ตัวที่ถือหั้นนะ
เนี่ยมึงเนี่ยตัวเดียวโคโลเดียว
เออ จับใส่กันถือเสย
อ่า
ตัวเดียวโคโลเลย
ติเจ้ เออเอฟ
แม่นนึงว่ะ
ซีหลายคนเขาว่าเขาเบิ่งซื่อๆเขาบ่ได้ซื้อเขาว่า
หมุนเด้อเจ้หมุนเด้อ
แม่น
สถิติงวดที่ผ่านมา
อืม
เอฟ ซี ก็ถืออยู่เด้ถือ
ตรงๆเลยเนาะ
ถือรางวัลที่หนึ่งคนได้น่ะ
โอ้
ไม่ธรรมดานะ
อืม
ถือกันแล้ว
แม่น เอฟ ซี
อย่าไปเว้าถึงเพิ่น
เออ
เออ นะเพิ่นว่าบ่ได้ถือกนำเฮามันสิยาก
นี่พี่น้องว่ามันตั้งเว้าเด้อนี่
ถึง อืม
เล่าแม่นอีหลี
ลืมลงมันบ่
ลืมลง โอ้
ลืมลง
โอ้ยังบ่ลืมเลยลืมลงมันเงิดหลาย
พอดีออกปุ๊บฮึ กูไปเศร้าหาผู้ใดแน่นอว่าซั่น
เออลืมเจนุชวันแหม่ ป้าลืมสามตัวตรงแล้วจังได
เรื่องสามตัวตรง
งึด
ลืมไปว่าลืมลืมเจนุชว่านี่ติ
โอ้ยสามตัวตรงมันนี่แหม่
ลงมาฮอดเจดวงฮอดแม่ดวง
เออ
โอ้ยเจนุช
แล้วเลยหมด
พาเลยเห็นบ่
หมดเลย
กับสาวพิจิตร
อืมฮอดพิจิตร
สัวสิถูกเนาะ
โอ้ตัวจิถือ
ทางจนแปลนเบิดติอยู่นี่ก็ได้
ทางจนเปลี่ยนหมด
เออ
เอาบาทนี้เป็นจังไดบาทนี้ต่องวดเราไป
ฝันบ่เจ้
ฝัน
เออเอาเว้า
ฝันเอาได้แต่ว่าความฝันอ่ะ
เออ
คือนี่มา มาคือกัน เด็กน้อยอั่นวัยรุ่นนี่ล่ะ เป็นหมู่หลานนี่ล่ะ เพิ่นละไปเกิดอุบัติเหตุเนาะ
อืม
เกิดอุบัติเหตุ อายุบ่ทันหลายเดะ เพิ่น
อืม
เพิ่นละตุยแหม
อ
เด็กน้อยวัยรุ่นแหม
ืมอายุเท่าใดหั้นนี่
อืม
อายุสิบสี่ปีหนึ่งแหม
โอ้ ในฝันหั้นบอกเลยบอกเป็นโตเลยน่ะ
แม่น สิบสี่ปี
ว่าซั้น
เพิ่นบอกเลย คือว่า อั่น อายุคือแค่นี้หนึ่งคือไปจั่งซี้ ระว่าจั่งซี้
อืม
เจนุชเห็นกับตาเลยเมื่อคืนนี่
อืม
อายุแค่สิบสี่ปีหนึ่งน่ะ เพิ่น อ่า ยังเด็กน้อยอยู่เดะ
อื
ก็เลยว่า โอ๊ย
ม
เสียดายคักกำลัง
ก็เลยสิต่องวดให้ก่อนเลย
ต่องวดให้ก่อน เพราะว่าเราฝันแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ไว้เขาห่วมคือขนองซ้ำนั่น
แม่น ก็เลยว่า โอ๊ย ตื่นขึ้นมาแล้ว ป๊าย
แม่น
มันสิ
จั่งใดก็
แล้วติ
บ่มา
แม่นคักคักสิบสี่นี่ดอก
อืม
สิบ่มาสิบสี่บ่
หืม
อืม
เอ้า ก็ยังว่ามักแล้วเนี่ย
จ้ะ
มักแรงบ่เจ้
ก็ยังว่ามัก
มักแรงตอนนี้
ตัวใดเจ๊
มักแล้วมักแล้ว
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่แคนแคนเลยติเจ้
แม่น แคนๆเอานี่ สองเนี่ย หนึ่งสี่อยู่นี่
อืม
เด่นต่องวด
นี่ต่องวดอันนี้
มักคักเลยบ่เจ๊
เมื่อคักตอนนี้ หนึ่งสี่นี่
ก็เลยเอิ้นด่วน
โอ้
แต่ว่าสามตัวนี่สิบวงสรวงแล้วเนาะเจ้เนาะ
เละ แม่น เบิ่งสวงแล้วสามตัว
บ่คันปล่อยมันสิอั้นติเจ้
คือพร้อมเลย
เลี้ยงปู่ซะก่อนบ่เจ้นุช
แม่น
อั่นว่าสิเฮ็ดหยังก็ฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งติ
โอ๊ยฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ จั่งซี้แหล้วเนาะ เออ จั่งซี้แหล้วเนาะ
โอ้
เออ
เนี่ย จั่งซี้แล้ว
ท่าเบิ่งเจ้นุชฟ้อนเด้อบาดนี้
เออ เดี๋ยวให้เจนุชอันนั้นก่อน จั่งค่อยสิรำให้เพิ่น
ไปแต่งตัวเด้อ
เออ
ได้แต่งตัวสวยๆสุดไทยให้เพิ่นเด้อ
โอ๊ย โอ้โฮ บ่ไหวดอก พุงมันบ่
<laughs>
ใส่ชุด ใส่ ใส่ผ้าขาวก็พอล่ะชุดขาวก็มีอยู่
ใส่หยัง
มันติดพุงบ่เจ๊
เออติดพุง
หนังล่ำ
เอาต่องวดตัวใด
<laughs>
ข่อยมีชุดข่อยรำอยู่
ก็ย้ำแน่เจ้
ฮะ
ต่องวดเมื่อคืนนี่ได้ตัวใดก็
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล
อืม
บ่หลายเดะ
เตรียมอั้นเลยติเจ้
เจนุชเอาแค่ตัวเดียวพอ บ่หลายตัว
เออ
มักตัวนี้แรง
แค้นแค้นตั่วเจ้
หนึ่งสี่ต่องวดเจนุช
แม่น
เขามาขายลอตเตอรี่
นะคะ
ส่วนสามตัว
ไปบุนี่
สามตัวรอก่อนค่ะ
รอก่อน
รอนะคะสาม
รอนะคะ
รอค่ะ
เขาถูกนำเจ้นุชหลายบ่
โอ้ หลายอยู่
เขาโทรมาอยู่แม่นบ่
แม่นเขาโทรมาอยู่
อืม หมู่ถูกหลายปานใดเกาะหมู่
โอ้ รางวัลที่หนึ่งอยู่เดะ
น่ะ
โอ
อา
เป็นอะไร
้
มีคนถือรางวัลที่หนึ่งนำบ่เจ๊
มี มีคนเขาโทรมาบอกเปล่าเจ๊
เขาว่าเออ
เขาโทรมา
โอ้ เขาโทรมา
โทรมาหา
มีคน
ครับ
อืม
ได้รางวัลที่หนึ่งบ่
แม่น
อืม
เขาโทรมาเว้าสู่ฟังแต่ว่าเจ้าตัวเขาบ่ได้โทร
แม่น แม่น
เออ เอาอย่าไปเว้าบัดนี้ เอาหมู่เจ้าแหมที่ถูกนั่น คือว่าซื้อถูกสองแสนพู้น
โอ๊ย เพิ่นซื้อสองร้อยคูณสองร้อย
อ๋อ
เออ หมู่นั่นน่ะ
ผู้อยู่เมืองนอกหั้นบ่
แม่น เลาก็ได้ตัวนี้ล่ะ ตรงตรงเลยเลาก็ได้
โอ้
ได้ทั้งโต๊ดทั้งเต่งตัวนี้
เออ เลาได้ตัวนี่ล่ะ แปดหกห้าเนี่ย
ค่ะ
อือ ตรงตรงเลย
สองร้อยคูณสองร้อยหมู่น่ะที่โทรหาเจ้ามื้อนั้นน่ะ
สองร้อยคูณสองร้อยเลาได้ แม่น
ป๊าด เพิ่นอยู่ไกลบ่หั้นหนิ
ฮ้วย อยู่เมืองนอกพู้นแหล้ว
เออ ซื้อน้อยเนาะ
เลาซื้อบ่หลาย แต่ว่าเลาซื้อเรื่อยเรื่อยของเลา
เออ เขาบ่คันเชื่อเจ้นุช
ยัง ยังตามอีกอยู่
งวดนี้ล่ะ
ตามต่อเขาบอก
เออ
เอาต้องว่าตัวใดก็เกี้
เอามายกเบิ่งแหน่ต่องวด
หนึ่งสี่
ยกมาให้เบิ่งแหน่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
อดบ่ไหวบ่เจ๊อยากบอกแห้ง
บดบ่ล้นทนบ่ได้แล้ว
อดบ่ไหว
เออ
อยากบอกแห้ง
ที่หันมาห้องดังๆนะตัวใดก็ค่ะ
หนึ่งสี่จ้า
ดังๆครับดัง
หนึ่งสี่
งวดไหนคะ
งวดวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่หนึ่งบอก
วันที่หนึ่ง
กันยา
กันยา
หนึ่งกอย่อ
เอาเอาลงก่อนก็ได้เอาผู้มาใหม่ก็มีอันนี้
จ้า
พศเพิ่งมาใหม่
มันจะอยู่ใส่มา
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยขอละว่า
เอาเว้าความฝันให้เพิ่นฟังก่อนก็ได้เอาเพิ่นมาใหม่
นะ
ฝันจังได
ว่าหมู่หลานไส้เพิ่นไปขี่มอไซค์
ใจ
แล้วก็อุบัติเหตุ
ครับ
อืม
พ่อก็เลยตุย
บ่
อายุยังหน่อยอยู่สิบสี่ปี
ครับ
วันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
ก็เลยตาม
ต่องวดเลย
ต่องวดเลยสิบสี่
แคนแคน
แคนแคนงวดนี่
หน่อยๆเขียนกันพี่น้องเอา
อืม
แคปหน้าจอมาแล้วได้ตัวเลขเลยครับเฮานี่แหละมันแน่นอน
ขอละว่าอยู่พศภาษาเนาะขอว่าอยู่
เออ
ตั้งอยู่ปานใดเนาะเจนุชสิปล่อยว่าซั่นแม่นี่ลิ้น
ขอละว่าพศคือบ่เห็นเขาว่าคือมือคือมานั่งจอเขาว่าอยู่น่ะ
ตัวไหนเจ๊
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
แคนแคน
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวคอโล
ต่องวด
ต่องวด
อดบ่ไหวติ
อดบ่ไหวอยากบอกเต็มที่แล้วอ่ะ
ว้าอยากบอกเต็มที่แล้ว
อยากบอกแห้ง
อยากบอกแห้งมือนี่หนึ่งสี่นี่
เออ
อดบ่ไหว
นี่ละ
มันสิออกบ่เจ๊
ออก
ตัวละเท่าใดนี่
โอ้